สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพนะครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วครับกับช่องพระนิพพานนะครับกับผมพระนิพพานนะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องนะครับ เกี่ยวกับ พระพุทธเจ้านะครับพระธรรมพระศาสนานะครับพระสงฆ์นะฮะอย่างเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมานะครับผมเห็นเขาบันทึกไว้นะครับเป็น ลายลักษณ์อักษรที่ น่าฟังน่าอ่านให้ฟังนะครับผม เป็นตำรานะครับ จากที่ใครคนหนึ่งได้เขียนไว้นะฮะ แล้วคำทิ้งท้ายนี่นะ ดูดีนะ ดูไพเราะสละสลวยสวยงามนะครับ เหมาะ ในยุค ก่อนหรือว่ายุคกลางนี่หรือว่ายุคใหม่นะครับเหมาะกับทุกยุคนะครับผม ทีนี้มีคำทิ้งท้ายนะครับจาก นะปุถุชนอาจจะเป็นปุถุชนเราปุถุชนกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับผม กลุ่มเล็กหรือกลุ่มใหญ่ผมก็ไม่รู้นะครับแต่ผมจะอ่านให้ฟังนะครับจำฟังนะครับ ด้วยอานิสงส์แห่งกุศลที่ได้ทำแล้วทั้งปวงนี้ ขอพระศาสนาของพระโลกนาถ จงสว่างไสวด้วยข้อปฏิบัติมีศีลเป็นต้น นะครับ มีศีลเป็นต้นนะครับท่านผู้ชมนะ ขอเน้นตรงนี้นะ ด้วยข้อปฏิบัติมีศีลเป็นต้นนะครับ อันบริสุทธิ์ ขอพระศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ จงสถิตอยู่ในโลกตลอดกาลนาน ขอปวงสัตว์ จงมีความเคารพในพระพุทธศาสนาเป็นนิจ ขอฝนจงตกในพื้นปฐพี โดยชอบตามฤดูกาล ขอผู้ยินดีในพระสัทธรรมจงปกครองชาวโลกโดยธรรมเถิดนะครับผม เขียนไว้ดีมากนะครับก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปของผมก็จะเป็นคลิปสั้นๆเข้าใจง่ายๆนะครับ ส่วนคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะทำคลิปอะไรนั้นก็ โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของผมด้วยนะช่องปฏิภาณนะครับวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้มีเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม